วันนี้พี่ออสนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
วันนี้เรื่องเกี่ยวกับการ ส่งอีเมลในโทรศัพท์มือถือครับ
ว้าวนี่
ตัวอย่างนี้ก็คือน่าจะใช้ได้ทั้งในโทรศัพท์ของท่านผู้ชมที่เป็น Android ก็ได้
ครับ ครับ
หรือ iOS ก็ได้
อีเมลนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เริ่มต้นมาพร้อมๆกับโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะ
เผลอๆก่อนเว็บไซต์ด้วยมั้ง
ก่อนเว็บไซต์ด้วยมีอีเมลก่อน
อืมใช่ใช่
นะฮะ แล้วก็ ทุกวันนี้บางคนยังบอกเลยว่าไม่ต้องมีเว็บไซต์แล้ว
อืม
แล้วอีเมลเก่าแก่กว่านั้นอีกอะแล้ว
ครับ
เผลอๆไม่ต้องมีบางคนอาจจะบอกว่าก็แชทไปดิส่งทำไมอีเมล
อืม ใช่ใช่หลายคนอาจจะลืมแล้วไม่ได้ใช้ไปแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยอีเมลอ่ะมันก็ยังมีความสำคัญอยู่ครับโดยเฉพาะโอเค
ครับ
เอาง่ายๆเลยอย่างคนที่จะใช้บริการของ Google ส่วนใหญ่โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ Android เนี่ย
ครับ
มันก็มักจะต้องมีการสมัครอีเมล
ครับ
เป็นตัวของ Google บริการของ Google แล้วกัน
ครับ
ซึ่งบริการของ Google ก็จะมี Gmail ด้วยซึ่งไอตัวอีเมลตัวนี้นี่แหละก็จะมักจะใช้อ้างอิงในการสมัครใช้ LINE
ครับ
สมัครใช้ Facebook สมัครใช้แอปต่างๆก็จะมักจะต้องมีการอ้างอิงโดยใช้อีเมลนี่แหละเป็นตัวหลักฐานเป็นการยืนยันตัวบุคคลเราในขั้นพื้นฐาน
ครับ โอ้
ว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของ Account ของผู้ให้บริการตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอีเมลมีความสำคัญอยู่
ถ้างั้นเราพูดแบบนี้ได้ไหมครับว่า บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยอีเมลเปรียบเสมือนบัตรประชาชนบนอินเทอร์เน็ตของเรา
คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าบังเอิญมันมีได้หลายคนหนึ่งมีหลายอีเมลไง
อุ้ยมีหลายบัตรประชาชน
ถูกป่ะถูกป่ะเรามี Hotmail มี
<laughs> ใช่ใช่ใช่
Gmail มี
อ่า
ของบริษัทเราอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่มันก็อาจจะยืนยันได้ในระดับหนึ่งครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าอีเมลไม่สำคัญคุณต้องลองโดนแฮ็กอีเมลดูครับ
โอ้
พอคุณโดนแฮ็กอีเมลเข้าไปเนี่ย
โห ฮะ
บริการอื่นๆคุณจะโดนล็อกไปหมดเลย
หายหมดเลยฮะ
เพราะว่ามันจะอ้างอิงกับอีเมลเพราะฉะนั้นอีเมลสำคัญ
ครับ
นะครับในวันนี้เราอยากจะคุยเรื่องการรับส่งอีเมลพื้นฐานเรามาดูกันครับว่าการใช้อีเมลจะเริ่มยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ในโทรศัพท์มือถือของท่านผู้ชมนะครับก็หน้าตาประมาณนี้ของผมยกตัวอย่างเป็นโทรศัพท์ Android นะครับ
ครับผม
จะมีโลโก้เป็นรูปคล้ายๆซองจดหมายครับ
นี่
แล้วก็มีหลายๆอันนี้แหละเป็น Gmail เป็นอีเมลนะครับ
โอ้ นี่นี่นี่
เราก็ยกตัวอย่างก็ปุ๊บ ใช้เมาส์แตะเข้าไปที่ตัวรูปอีเมลตัวนี้ครับ
ครับผม
แตะเข้าไป เสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นอีเมลของเรามา
ครับ
มีคนที่ส่งอีเมลมาเราเยอะแยะเลยซึ่งอันไหนที่ทำงานก็อ่านอันไหนที่ไม่ใช่ไม่ต้องไปเปิดเลยนะครับเมื่อเราคลิกขีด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 เข้าไปเสร็จมันจะมีเมนูต่างๆเห็นไหมครับ
ครับ
ด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีเขียนไว้เลยว่าโอเค กล่องจดหมาย
อืม
หรือจะมีข้อมูลว่าโอเคอันนี้เป็นกล่องจดหมาย มีติดดาวหรือกล่องจดหมายทั้งหมดนะครับก็มีเนี่ยกดเข้าไปดูก็จะมีจดหมายที่ส่งแล้วจดหมายสำคัญส่งแล้วอันนี้คืออีเมลที่เราส่งไปแล้ว
ครับ
มันจะเก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ
อ๋อ
จะเก็บไว้เพราะฉะนั้นเราสามารถดูได้ย้อนหลังได้ว่าเราเคยส่งอีเมลให้ใครไปนะครับผมก็จะมีจดหมายขยะหรือจดหมายขยะเนี่ยพวกบางที
อืม
พวกอีเมลขยะทั้งหลายแหละมันก็จะเด้งมาอยู่ที่นี่และ30วันมันจะลบเองครับ
ครับ
ระบบเขาจะป้องกันให้แต่ประเด็นคือไอ้จดหมายขยะเนี่ยบางครั้งเนี่ยโอเคอันนี้ถังขยะนี่เราลบไปก็จะยังอยู่นะครับมันจะเก็บในระยะหนึ่ง
ครับ
สักพักหนึ่งมันก็จะหายไป
เหมือนสต็อกไว้ให้เราก่อนเราเปลี่ยนใจ
ให้ลังเลถ้าเกิดลังเลก็กู้กลับได้นะอะไรเงี้ย
เพราะบางคนผิดพลาดได้
เราสามารถสร้าง category ต่างๆไว้ได้นะครับหรือสร้างหมวดติด tag ติดป้ายไว้ว่าให้รู้ว่าโอเคเมลนี้มันเกี่ยวกับงานเรื่องนี้นะ
ครับ
อันนี้เราไปที่กล่องจดหมายกล่องจดหมายหรือบางที่เขาจะเรียกว่า inbox
ครับ
ก็คือเป็นแหล่งรวมจดหมายที่มีคนส่งเข้ามาหาเรา
อืม
นะครับสมมุติเราต้องการจะเขียนอีเมลครับ
นี่
ไปที่เขียนครับข้างล่างนะจะเป็นรูปดินสอ
ครับ ครับ
เราก็สามารถกดรูปเขียนไปปุ๊บกดเขียนเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีให้ใส่อีเมลครับถึง
อืม
ตรงอีเมลถึงคำว่าถึงเนี่ยก็คือ
ส่งถึงใคร
ให้ส่งอีเมลไปหาใคร
อันนี้คือจ่าหน้าซอง
ใช่ครับผมต่อไปก็จะมีอันนี้ก็จะมันมีเทคนิคอีกพอสมควรเราสามารถ
คือเราจะส่งหาใครเราก็ต้องรู้อีเมล address ของคนนั้นเนาะ
ใช่ครับผมอันนี้ผม
ครับ ซึ่งอาจจะอยู่ใน contact list ก็คือใน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ใน contact ของเราใน contact ของเราซึ่ง
ในรายชื่อผู้ติดต่อ
แปลว่าเราสามารถส่งพร้อมกันได้หลายๆคนนะครับอีเมล
ได้ได้โอ้ไม่จำกัดครับกี่คนก็ได้
เราก็ ตั้งชื่ออีเมลไว้
ครับ
ตั้งชื่อว่าเมลเนี้ยหรือ subject ก็คือเป็นหัวข้อในการที่จะบอกว่าเนี่ยคืออีเมลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร
ใช่ใช่
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับเราก็สามารถพิมพ์ข้อความลงไปอะไรยังไงก็ได้นะครับก็
ครับอันนี้คือเนื้อความละ
ใส่เนื้อความไปว่าอีเมลของเรานี่เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ครับ
อืม
ภาษาไทยภาษาอังกฤษกดตรงรูปโลกนะครับ
ครับ
ก็สามารถพิมพ์เข้าไปภาษาอังกฤษก็ได้ภาษา test นะ
ครับ
ผมก็พิมพ์อีเมลส่งเข้าไปเสร็จปุ๊บ ลองพิมพ์นะครับ test email send to me ก็คือลองส่งหาตัวเองก็ได้อีเมลนี่ส่งหาตัวเองเพื่อลองดูก็ได้นะครับหรือกรณีที่บางครั้งเราต้องการจะแนบรูปภาพ
โอ้ ครับ
แนบไฟล์เอกสาร
ครับ
เราก็กดที่แนบไฟล์ได้เลยนะครับ
นี่
มันจะมักจะเป็นรูปคล้ายๆคลิปหนีบกระดาษนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เลือกรูปเลือกไฟล์รูปหรือไฟล์เอกสารที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรา
ครับ
นะครับอันนี้
มี limit นะครับ
มี 25 เมกมั้งครับต่อไฟล์
ฮะใช่แล้วครับ
นะครับซึ่งไม่ควรจะใหญ่เกินไปอันนี้ผมเป็นไฟล์เอกสาร
ครับ
เราก็กดหรือจะ attach mail อีกนี่แทรกเขาเรียกว่าแนบไฟล์นะครับ
ครับ
ก็แนบไฟล์อีกเพิ่มอีกได้ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับปึ๊บ
นี่ ยังไม่เต็มยังไม่เต็มพื้นที่ยังไม่เต็ม
เราก็สามารถดูว่าจะเอารูปอะไรหรือข้อความอะไรใส่ลงไปในอีเมล
ครับ
นะครับถ้าเป็นรูปเนี่ยบางครั้งมันจะโชว์รูปขึ้นมาเลย
นี่พรีวิวให้ดูเลย
ให้ user เห็นเลยให้ คนที่รับเมลได้เห็นเลยว่าเป็นอีเมลเกี่ยวกับอะไรเสร็จแล้วมันมีอีกเทคนิคหนึ่งครับ
ครับผม ครับ ครับ
คือการกดลูกศรลงทางขวาครับ ข้างๆจากเนี่ยก็คือเราจะสามารถส่งเป็นสำเนาได้ครับ
ครับ ครับ
ส่งสำเนาไปหาเนี่ยโดยปกติเนี่ยมารยาทในการส่งอีเมลนะครับ
ครับ
เราส่งถึงใครเสร็จปุ๊บบางทีเราอยากจะเรียนเพื่อทราบ
ครับ
เป็นผู้ใหญ่เรามักจะส่งเป็นสำเนาครับ
ครับ
และมีอีกอันหนึ่งอันนี้พิเศษครับ
สำเนาซ่อน
สำเนารับ สำเนารับนี่ก็คือไม่อยากให้คนที่ได้รับอีเมลเนี่ยรู้ว่า
รู้ว่าเราส่งหาคนอื่นด้วย
เราส่งหาคนนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นในลักษณะของการทำธุรกิจหรือการทำงานบางอย่างเราก็มักจะใช้กันนะครับ
ครับ
สำเนาโดยปกติจะสำเนาถึงผู้ใหญ่ แต่ถ้าเป็นสำเนาลับเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็น
ผู้ใหญ่กว่า
ผู้ใหญ่กว่าซูเปอร์ VIP หรือเราจะเก็บไว้เองก็ได้ บางทีเราก็จะเก็บเมลของเราไว้เองอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถตั้งได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
เมื่อส่งอีเมลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราตั้งสำเนาเสร็จปุ๊บตอนนี้เราก็เลื่อนดูเช็คความเรียบร้อยว่าอีเมลถูกต้องไหม นะครับเราต้องเช็คดีๆนะครับว่าส่งผิดส่งถูกอะไรยังไง
ครับ
นะครับการสะกดอีเมลเนี่ยผิดนิดเดียวมันก็จะส่งไม่ได้ แต่พอส่งไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
ครับ
มันก็จะมีข้อความกลับมาว่าส่งไม่ได้
ส่งไม่ได้
แต่ถ้าส่งไปผิดคน อันนี้งานเข้าครับ
มันไปเลย
มันไปเลยครับ แล้ว
<laughs> ถ้าทุกอย่างถูกต้องมันไปเลย
ถอยกลับ มันกลับมาไม่ได้แล้วนะครับ
ครับผม
ไปแล้วไปรับนะครับ ไม่กลับมา
นี่ <laughs> ชอบเลยคำนี้
โอเค ต่อไปก็จะส่งครับพอจะส่งมันจะเป็นรูปคล้ายๆเครื่องบินกระดาษอยู่สามเหลี่ยมอยู่ข้างบนครับ
นี่
เป็นคล้ายๆเครื่องบินกระดาษใช่ไหม
ครับ
แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บมันเหมือนการส่งล่อนจดหมายไป
นี่
มันจะมีคำว่าส่งแล้วเห็นไหม มันกำลังมีอยู่ข้างล่างอ่ะ
ใช่
สังเกตดูนะครับเนี่ยถ้าเราจะยกเลิกเรายังยกเลิกด้วยวินาทีนี้ได้ครับ
ได้เหรอ
ได้ครับ มันจะมีครับมันเหมือนกำลังส่ง จะเลิกส่งก่อน
อ๋อ
แค่มันไม่กี่วินาที
โอ้ยแต่มันแป๊บเดียวนะ
บางทีลังเลครับ
มันกดไม่ทันนะ
แต่ว่าบางทีอินเทอร์เน็ตบ้านเราช้าอาจจะทัน
อันเน็ตแรงอ่ะถ้าเน็ตแรงๆนี่คือกดตุ้มแล้วไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ
ไปแล้วเลยครับ แล้วก็เนี้ยแต่เนี้ยมันยังมีเวลาหน่วงให้เรา ซึ่งปุ๊บพอเราส่งไปเสร็จปุ๊บ เช็คว่าไปไหมให้ไปเช็คที่ส่งแล้วครับ
ครับ
ที่ส่งแล้วเนี่ยก็คือจะมีบอกว่าเราส่งเมลไปหาคนนี้นะ
นี่ไปแล้ว ถึงแล้ว
มีอีเมลแทรกไปแล้วนะปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเปิดเช็คดูได้
ใช่
นะครับเนี่ยการส่งอีเมลผมว่าก็ เป็นประโยชน์นะหลายคนอาจจะไม่เคยใช้แล้วเพราะใช้แต่ LINE
ใช่
จริงๆ LINE ใช้เก็บข้อมูลได้ไม่นานมันก็จะถูกลบไปนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือตัวอย่างการส่งอีเมลของ ในอีเมลในมือถือ
ครับ
ที่ยกตัวอย่างใน Android ผมว่าคนน่าจะใช้ Android กันเยอะ
ใช่
แล้วน่าจะคุ้นเคย จริงๆใน iPhone ก็สามารถส่งอีเมลแบบนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีเมลจริงๆแล้วทุกวันนี้ยังมีประโยชน์อยู่เยอะมาก
ครับผม ใช่ครับผมลองเอาไปใช้ดูครับผม
นะครับ นี่คือปังแน่แค่ทำตามนะครับ